โอ้ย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 ฮะ ที่นั่นที่นี่ที่ไหน สวัสดีก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่ติดตามทางช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม เข้าเรื่องดีกว่าวันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยมากินข้าวค่ะคุณผู้ชมค่ะกินไปกินมาเหลือบไปเหลือบมาเอ้ามีดนตรี หนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบดนตรีมากและรักในเสียงเพลงมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ทราบข่าวมาว่าวันนี้เขาจะมีนักร้องที่ดังมากๆเลยทีเดียวค่ะเขาเป็นใครคะอยากรู้จักแล้วละสิ ไม่ได้เจอเขาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอเลยค่ะ
มาแล้วครับครับผมสมปองอุมาครับผมมนุษย์ดนตรีสมปองมาผมสวัสดีพี่ต้นหอมมากมายเลยครับผม
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ ต้นน้ำ
ต้นน้ำ
มาถึงก็หยอดมุกเลยนะคะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
งั้นเราอยู่คณะเดียวกันเลยมานะคะต้นน้ำเชิญยิ้ม
ได้ครับผม ต้นน้ำเชิญยิ้ม
โอเค <laughs> โอเค เรามาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะคะกับน้องคนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้แนะนำตัวกันดีกว่านะคะเขาดังมากเลยไปออกรายการมาแล้วหลายรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ย ว้าวเลยว้าวเลยอยากรู้จักกันแล้วละเซ่เคยเห็นเขาทางหน้าจอทีวีกันมาบ้างแล้วใช่ไหมมาพูดคุยกับน้องเลยค่ะ
ครับผม
น้องคือใครคะแนะนำตัวกับทางช่องพี่หน่อย
ก็คือ นายสมปองอุมานะครับผมอายุ 39 ปีครับผมอยู่ชลบุรี
ค่ะ จ้า ชลบุรีกล้องทางนู้นเทียก
ส่วนมากก็จะเล่นส่วนมากก็เล่นดนตรีอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมก็ส่วนมากจะเล่นแค่วันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาทำเกษตรอยู่ที่บ้าน
จ้ะ อ๋อเกษตรนี่ทำอะไรคะเกษตร
นะครับผม ก็คือแบบขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักเล็กๆน้อยๆประมาณว่าเกษตรคอนเทนต์
โอ้วิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้านนะครับผม
โอเคนะคะแล้วก็ รับแสดงดนตรีไปด้วยแล้วมีความแปลกพิเศษมากเลยคุณผู้ชมดูสิคะด้านหลังเขา
ใช่ครับ นี่ครับผม
คือมนุษย์อะไรคะมนุษย์อะไรมนุษย์อะไรมนุษย์ดนตรีนั่นเอง
นะครับ
แนวคิดที่จะได้มาทำแบบเนี้ยคือมีแนวคิดยังไงคะ
จุดเริ่มต้นเลยก็คือ
อยากรู้ จุดเริ่มต้น
ผมเห็นเพื่อนผมเป็นหนุ่มโรงงานนะผมทำงานอยู่บริษัทเห็นเพื่อนเขาเล่นกีตาร์อยาก เล่นเหมือนเพื่อนก็เลยไปฝึกเล่นกีตาร์แล้วผมก็เป็นคนไม่กล้าแสดงออกผมเป็นคนขี้อายมากเลยนะครับผมแบบหน้าบางๆครับผมหน้าขี้อายมากเลยแต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมขี้อายอย่างนี้ทำไมไม่กล้าเล่นดนตรีทำไมต้องกลัวต้องสั่นประหม่าด้วยเพื่อนก็เลยแนะนำให้ผมไปเล่นดนตรีเปิดหมวก
อืม อืม อ
พอไปเล่นดนตรีเปิดหืมวกปุ๊บโอ้โหไม่กล้าหรอกเพื่อนบอกใส่แว่นตาดำ
ม โอ้
ใส่หมวกใส่เสื้อให้ดูเท่ๆเขามองไม่เห็นสายตาเรายังไงก็เท่อยู่แล้ว
โอ้ เอา
ประมาณนั้นเลย
จ้าจ้าโอเค
นะครับผม <laughs> พอไปเล่นครั้งแรกปุ๊บก็รู้สึกดีทำให้เรากล้าแสดงออกกล้าอะไรแล้วก็ปืรับปรุงพัฒนาพอเล่นไปเล่นมาปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนคนมันเดินหลีกไปหลีกมามันเหมือนคนไม่มาดูเรา
อ ม อืม
เราต้องหาจุดขาย
เราต้องมีคอนเทนต์มีจุดขาย
มีจุดขายใช่มีคอนเทนต์แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเครื่องดนตรีมาเรื่อยๆเช่นเครื่องเป่าเล่นกีตาร์ก็เหมือนมีคนมาโซโล่ให้ทีนี้ก็เป็นจังหวะเท้าละเอาตัวต้องทำมารีนมาเหยียบ
ค่ะ อืม น
มันก็เหยียบแบบเล่นไปเคาะเท้าไปมันก็ได้จังหวะทีนี้ก็ค้นหาไปเรื่อยๆใน
ู ที่มา
YouTube ในช่องทาง
อันนั้นอยู่พศที่เท่าไหร่คะตอนนั้น
ปี 2012 ครับ
ปี 2012
ประมาณ 10 ปี
โอ้10 ปีแล้วนะคะคุณผู้ชม
เริ่มมาได้ 10 ปีแล้วครับผมแล้วก็ทีนี้ก็ไปเจอของต่างประเทศ
ค่ะ
One Man Band พอเห็นปุ๊บว้าวเลยอยากเล่น
ค่ะ อืม อ
เพราะว่าเมืองไทยยังไม่มี
ืมค่ะ
พอเห็นปุ๊บก็ ก๊อปปี้เลยพอก๊อปปี้แบบทำกลองเหมือนเขาปุ๊บไอ้กลองไซส์ใบใหญ่เลยนะแบบโอ้โหมันหนักจังเลยเล่นได้เพลงสองเพลงวางนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ
พอก๊อปปี้ไปแล้วรู้สึกว่ามันเล่นยากก็เลยแบบดัดืแปลงก็เลยแบบดัดแปลงแก้ไขให้มันเข้ากับตัวเราแล้วก็ทำให้ขนาดเล็กลงให้กับตัวเรานะครับหูเล็กเหมือนกันเลย
อ ม อืม อืม โอ้ค่ะเล็กแค่เลยค่ะแล้วเราเกิดเป็นเนื้องอกกันนะคะไม่ใช่เนื้อคู่กัน โอเคค่ะต่อ
<laughs> นะครับผมก็ พอทำปุ๊บแล้วรู้สึกเฮ้ยดีคนสนใจมากยิ่งขึ้นก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยขยับขยายแล้วแบบเพิ่มระบบเสียงให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้ผู้ชมได้ยินเสียงที่แบบชัดเจน
ค่ะ อ
อะไรประมาณนี้แล้วก็ได้รับการติดตามที่เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็รายการทีวีต่างๆก็ติดต่อไปออกทีวีอะไรประมาณนั้น
ื ม โอ้เริ่มออกรายการทีวีครั้งแรกปีพศเท่าไหร่
ปี 2012 เลยรายการเกม
2012 ผ่านมาแล้ว 10 ปีได้แล้วเนาะโอเคจ้ะ
ใช่ 10 ปีแล้วครับผม
รายการแรกที่ไปออกรายการคือรายการอะไร
รายการเกมพันหน้า
เกมพันหน้าช่องเจ็ดสี
เปิดตัวเลย ช่อง7สี
ทีวีเพื่อคุณ
ทีวีเพื่อใคร
<laughs> เพื่อคุณ
เพื่อคุณ
ค่ะไปอยู่คณะเดียวกัน
ไปอยู่แค่เดียวกัน
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเดี๋ยวค่ะโอเคเอาต่อ
ครับผม
ทีนี้นะคะแล้วก็พี่อยากจะรู้ว่าอันนี้คือที่มาที่ไปของการทำดนตรีตรงนี้นะคะแล้ว
ใช่ครับ
อยากให้หนูพูดถึงประวัติคร่าวๆที่หนูได้มาทำตรงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เดินทางเดินสายไปไหนอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
ก็ รู้สึกดีนะครับผมจากที่เป็นคนไม่กล้าแสดงออกเป็นคนขี้อายเป็นคนที่เล่นดนตรีไม่เป็นก็ได้เล่นดนตรีได้รู้จักการ
ค่ะ อืม
entertain รู้จักการพูดคุยรู้จักการเรียบเรียงเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่กล้าแสดงออกแบบไม่ได้เรียนจบดนตรีมาไม่ได้เรียนสูงก็คือเรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนจบม.3
อื ม อืม อื ม
มาธรรมดานะครับผมก็ได้ศึกษาในส่วนนี้แล้วก็ได้ทำสื่อโซเชียลตอนทำควบคู่กันไปเลย
อื ม จ้ะ อืม
ตอนนั้นทำแค่ช่อง Facebook กับ YouTube เพราะว่ามี2ช่องทางช่วงนั้นมันแบบทำแค่ว่าเราอยากจะมีประวัติไว้เก็บไว้
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเก็บไว้ ในโทรศัพท์ในโน้ตบุ๊กมันก็จะหายไปเพราะว่าบางทีมัน
อืม
error มันพังอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเก็บเอาไว้ใน YouTube
อืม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 
เก็บเอาไว้ใน Facebook แล้วก็จะมีข้อมูลดูได้ตลอดแล้วมันพอได้ดูปุ๊บเหมือนเฮ้ยทำไมเรายืนแบบนั้น
อืม อ
ได้เห็นืเงาสะท้อนในกระจก
ม
แล้วเราก็ต่อยอดมาเรื่อยพอทำมาเรื่อยๆแบบเราไม่ได้คิดอะไรเป้าหมายวางแผนเป้าหมายไว้ที่สูงมากมาย
อืม อืมอืม
แล้วก็คนเขาก็เห็นบ่อยๆแล้วคนเขาก็มาต่อยอดคนเข้ามาติดตามของเราเรื่อยๆพอติดตามได้เห็นคำชมได้เห็นคอมเมนต์ก็รู้สึกเฮ้ยมีแรงบันดาลใจต่อยอดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันครับผม
อืม แล้ว พูดรวมๆแล้วไปออกรายการไหนมาบ้างเอาเกมพันหน้าก่อนเกมพันหน้ารายการแรกใช่ไหม
ครับผม
ช่อง 7แล้วก็รายการอะไรอีก
ก็ รายการสกู๊ปข่าวเกือบทุกรายการนะครับผมเกือบทุกรายการเกือบทุกช่องเลยแล้วก็รายการแรกเกมพันหน้าตี 10
อ๋อสกู๊ปข่าวอ๋อ ค่ะ อ่า ฮะ
ไทยรัฐทีวี
ค่ะ
ช่อง3ช่อง7ช่องทุกช่องเลย
โอ้โหผ่านมาแล้ว 10 กว่าปีแล้วเนาะ 10 ปี
รายการโชว์ส่วนมาก จะเป็นรายการโชว์ครับผมถ้าเกิดรายการที่แบบไปแข่งขันอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้ไป
อืม อ
เพราะว่าผมจะถนัดในรูปแบบรายการโชว์ใช่ครับ
ืม โชว์โอเคเลยนะคะยังไงก็อยากท้ายนี้อยากให้น้องฝากผลงานแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูการเล่นดนตรีของน้องวันนี้เรามาที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัย
เซ็นทรัล ใช่ครับ
นะคะคุณผู้ชมแล้วก็น้องเขาก็มาเล่นดนตรีอยู่ที่นี่
ครับ
นะคะมากี่วันยังไงอะไรยังไงคะ
วันนี้มาวันสุดท้ายแล้ววันที่2แล้ว อันนี้ทางผ่านนะครับผมทางผ่านพอดีไปเล่นที่ราชบุรีมาผ่านมาเซ็นทรัลมหาชัยก็เลย
อ๋อ จะ แวะ
ติดต่อแวะเล่น
ทักทาย
นะครับผม ก็ได้พื้นที่ก็ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวได้โชว์เต็มที่เลย
ได้ครับผมเดี๋ยวมาเต้นมาดนตรีกัน
โอเคอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเต้นกันเดี๋ยวดีเจต้นน้ำนะคะใส่
เดี๋ยวมาดูดีเจเต้นกันนะครับผมว่าจะลีลาจะขนาดไหน
อ๋อดีเจต้นน้ำนะคะทั้งดีเจแล้วก็ตลกหญิงคนแรกที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทย <laughs> นะคะให้น้องฝากผลงาน ชื่ออะไรก่อนบอกก่อนนะชื่ออะไรนะ
ก็ ชื่อสมปองอุมาครับผมชื่อเล่นไก่นะผมก็สามารถติดตามได้ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย
ไก่อ่ะ ค่ะ
พิมพ์คำว่าสมปองอุมาในทุกแพลตฟอร์มเลยขึ้นมาหมดเลย
ค่ะ โอ้สมปองอุมาเลยนะคะ
นะครับ ครับผม
เราตามไปชมเลยนะคะ กับการเล่นมินิคอนเสิร์ตในวันนี้ของน้องเขานี่นะคะน้องสมปอง
ใช่ ครับผม อุมา
โอเคขอบคุณค่ะ ไป
มาเต้นกับดีเจต้นหอมครับผม
ต้นนางยังไม่หยุดนะคะยังไม่หยุด
ต้นน้ำต้นน้ำ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะตามไปเลยเย้
ไป ไม่ได้กอดเธอ
ก็ฝากติดตามผลงานน้องเขาด้วยกันแล้วกันเนาะทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะโอเคเลยเจอกันนะคะ
ครับผมทุกแพลตฟอร์ม
แล้วก็อย่าลืมนะคะช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มด้วยนะแล้วเจอกันนะคะคุณผู้ชมค่ะโอเคขอบคุณค่ะ